คุณใช่ไหมที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่สักอย่างหนึ่งคุณใช่ไหมที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่สักอย่างหนึ่งคุณใช่ไหมที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่สักอย่างหนึ่งแต่ติดอะไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะปรึกษาใคร พี่หน่อยพนิสาธนานันท์ค่ะตอนนี้นะคะพี่หน่อยทำธุรกิจ Global Business Platform ค่ะซึ่งนะคะทำการตลาดเกี่ยวกับอุปกรณ์ความงามหรือว่า Beauty Gadget ค่ะภายใต้นวัตกรรม ageLOC นะคะซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้นะคะเป็นนวัตกรรมที่ติดนะคะหนึ่งในสิบของโลกที่มีชื่อเสียงไปแล้วค่ะ ตั้งแต่พี่หน่อยทำมานะคะปัจจุบันนะคะรับรายได้ไปแล้วมากกว่าสี่สิบล้านบาทนะคะพี่หน่อยเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ลงหนังสือ Hello Magazine แล้วก็ติดหนึ่งในร้อยนะคะของคนที่มีรายได้สะสมเกินหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐนะคะของ Southeast Asia แล้วก็มีโอกาสได้ลงหนังสือ Forbes Asia ตอนนี้พี่หน่อยมีโปรเจกต์ที่เรียกว่า Sub Area License ซึ่งพี่หน่อยเปิดรับขยาย dealer นะคะสำหรับคนที่บอกเลยว่าต้องการมีรายได้หกหลักต่อเดือนขึ้นไป ถ้าสนใจติดต่อที่หน่อยได้โดยตรงได้เลยนะคะหน่อยยินดีถ่ายทอดทุกประสบการณ์ที่หน่อยมีให้กับคุณค่ะ